สวัสดีครับนี่คือบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับที่ บ้านริมห้วยนะครับ บ้านริมห้วย สวนโคกหนองนาบ้านริมห้วยนี่คือข้างหน้าด้านหน้าที่ท่านเห็นก็ เราปลูกไผ่ซางหม่นนะครับ ไผ่ซางหม่นก็ ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีไผ่ เป็นไผ่อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ มีความสวยงามทนทานนะฮะ ให้ดูนะครับนี่คือ ความสูงของไผ่ซางหม่นก็สูงเสียดฟ้าสูงค่อนข้างสูงพอสมควร น่าจะสูงประมาณเกือบ 20 เมตรนะครับนี่คือ เราก็ปลูกไว้เป็นความสดชื่นร่มรื่นบริเวณสวน นะครับนี่คือ ไผ่ซางหม่นนะครับ ก็ฝนตกมาเมื่อบ่ายๆเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ มีน้ำบ้าง แต่ก็ไม่เยอะมากนะครับก็เลยไลฟ์ ไปทาง YouTube นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศฟ้าหลังฝน นี่คือ พื้นที่ ป่าครอบครัว ที่เพียรพยายามในการปลูกต้นไม้ นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นยางนาต้นพะยูง นะครับฝั่งนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่ ซึ่งคลองไส้ไก่น่าเสียดายมากครับเราขุดไม่ถึงตาน้ำ ทำให้ ตรงนี้ไม่มีน้ำ นะครับมีน้ำในช่วงฤดูฝนเท่านั้นเอง นะครับ ก็ หลังจากฝนตกมานะครับก็ชวนมาดู ต้นไม้นะครับนี่คือพื้นที่ทำนา พื้นที่ทำนานี้ก็หว่านข้าวไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีฝนเติมลงมานิดนึง นะครับพอมีความชุ่มชื่นให้กับ พื้นที่ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นโคกหนองนา โคกหนองนาโมเดลนะครับพื้นที่3ไร่ นะครับก็ขุดพื้นที่โคกหนองนาไว้ตรงนี้ ไว้ปลูกพืชผักต่างๆนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นกระท่อมเนาะ กระท่อมไว้พักอาศัย นะครับหลบแดดหลบฝนนะครับเวลามาทำงานไม่มีที่พักก็มานั่งเล่น ที่กระท่อมนะครับ ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นหนอง พื้นที่หนองนะครับ ก็เป็น หนองความลึก7เมตรนะครับขนาดประมาณ 4,000 คิวนะครับขนาดประมาณ 4,000 คิว ก็น้ำค่อนข้างใสนะครับก็เลี้ยงปลา หลายชนิดอยู่บริเวณหนองแห่งนี้ พื้นที่ขอบโคกหนองนาก็ปลูกพืชปลูกผักต่างๆนะครับมีกล้วยเป็นหลัก แล้วก็ปลูกพืชอื่นๆ นะครับ ขอบเขตด้านนอกรอบนอกก็จะเป็นการปลูกไม้ป่า นะครับ ไม้ป่าเศรษฐกิจ นะครับจำพวก พะยูงนะครับไม้พะยูง ไม้ยางนานะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับก็เป็น พื้นที่คันนาทองคำหรือว่า คันนาใหญ่นะครับที่ เชื่อมต่อจากโคกหนองนาไปสู่ พื้นที่บ้านนะครับ ก็มี อายุประมาณ 2-3 ปีนะครับ 2-3 ปีสำหรับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ ต้นยางนาก็สูงประมาณ 2 เมตรกว่าแล้วนะครับ นี่ก็ต้นสะเดาก็กำลังสวย ฝั่งนี้ก็ยังมีพื้นที่ว่างนะครับที่ปลูกแล้วตาย ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นการปลูกต้นหม่อนมันเบอรี่สลับกับมะม่วงนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นมะม่วง เนี่ยนะครับมะม่วงก็ได้กินแล้วนะครับในปีนี้ นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นมะม่วงสุก เห็นไหมครับ 2 ลูกมะม่วงได้กินเร็วนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็ให้ดู โคกหนองนา นะครับ โอ้ไม่ใช่ต้นยางนาต้นยางนานี่สวยนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวสักพักก็ จะนำเอา เชื้อเห็ดมาราดใส่ต้นยางนาแถวนี้ นะครับเชื้อเห็ดมาราดนะครับเพื่อที่จะให้เกิด เห็ดระโงกเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะได้เก็บ เห็ดระโงกกันแล้วนะครับก็รอชมว่าการวิจัยของเรานะครับปลูกต้นยางนา เพื่อให้ได้เห็ดระโงกนะครับว่า จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับก็ รอดูรอชมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนฝั่งนี้ ก็เป็นต้นมะฮอกกานีนะครับมีอยู่ทั้งสิ้น5ต้น มะฮอกกานีก็เป็นไม้ที่สวยนะครับสูงชะลูด นะครับสูงชะลูดเลยนะครับ นี่ก็ ต้นแดงนะครับ ต้นแดงนี่ก็เป็นไม้ดั้งเดิมฝั่งนู้น เป็นสระอีกลูกหนึ่งนะครับที่ ช่วยเก็บรักษาน้ำไว้แล้วก็มีปลา มีการเลี้ยงปลาด้วยนะครับฝั่งนี้ ปลาธรรมชาติด้วย นี่คือต้นกันเกรา นี่โอ้โหต้นนี้โตเร็วมากนะครับ นี้เรียกว่าต้น เดี๋ยวคิดก่อน กระบากนะครับเป็นพืชวงยาง ต้นกระบากต้นนี้นะครับก็น่าจะเป็นต้นไม้ที่ ให้เห็ดระโงกได้ดีมากนะครับเมื่อเทียบกับ ต้นยางนานะครับจากการวิจัย แล้วเห็นว่ากระบากก็สามารถให้ เห็ดระโงกได้ดีไม่ต่างจากยางนา นะครับ ครับนี่แหละครับเป็นบรรยากาศหลังฝนตกบ้านเรานะครับ ก็เอาบรรยากาศบ้านนอกคอกนามาให้เพื่อนๆดู ฝั่งนู้นก็จะเป็นพื้นที่ทำนา นะครับ ผสมผสานกับ การปลูกไม้ป่าเศรษฐกิจ นะครับ เพื่อที่จะ สร้างความสดชื่นให้กับโลกใบนี้ เพื่อที่จะสนับสนุนให้โลกใบนี้ต่อสู้กับ ภาวะอากาศที่เรียกว่า ภาวะอากาศโลกร้อนหรือการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศ นะครับ เราก็ช่วยโลก ให้สดชื่นให้ชุ่มชื่นชุ่มเย็น นะครับ เพียงแค่นี้เราก็มีความสุข นะครับ มีความสุขที่ ได้มาดู บรรยากาศการเติบโตของต้นไม้แต่ละชนิดนะครับ ทั้งต้นไม้เก่าต้นไม้ใหม่ ที่เราปลูกเสริมๆกันไปทุกปี เมื่อเช้านี้เพิ่ง ปลูก ต้น ผักหวานป่าลงไปในหลุม นะครับ พอเย็นๆมาก็ มีฝนตกเติมลงมา ก็คิดว่าให้ความสดชื่นดีพอสมควร คาดว่าก็น่าจะช่วยให้กับ ผักหวานป่าเราสู้ชีวิต แล้วก็ สามารถที่จะเติบโตแล้วก็รอดพ้น ติดราก ต่อเนื่องไปได้ เอาละครับก็ให้ชมบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนที่บ้านเรานะครับ คลิปนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ